มาดู มาดูใบ ใบออกใหม่ มันเงาวาบเลย ช้อนเงินช้อนทองของฉัน ดูสิ ว้ายตายแล้ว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  เวอร์วังเวอร์วัง เวอร์วังเวอร์วังมาก เวอร์วังเวอร์วัง โอ้โห สีสวยสดใส เห็นนะ ไม่ใช่แค่นี้นะ เดี๋ยวจะพามาดู ใบเงินใบทองใบนาค ดู เปิดแม่เอ้ย ดูสี ดูสีเดิม ดูสีใหม่ สีใหม่ เปิดมันเงาสีชัดเจน สวยสุดๆ เปิดนะ ดูสิ เห็นไหม เห็นไหม ปัจจิโทปัจจิทัง สุดยอด รู้ไหมฉันฉีดอะไร ตัวนี้ค่ะทุกคน นี่ตัวนี้ สุดยอดมากๆเลย